กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาเงินออนไลน์ฟรี วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเว็บ DogMax Mining Dogecoin ก็คือเว็บขุดเหรียญ Dogecoin สมัครครั้งแรกเราจะได้รับแรงขุดอยู่ที่ประมาณ 200 DH/S ฟรี for new member นี่นะครับผมนะ ก็ลองอ่านกันดูได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวแปลภาษาให้ท่านผู้ชมดู อย่างแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะในส่วนของตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็จะบอกเลยนะครับ เลือกแผนการขุด Dogecoin ทันทีรับค่าคอมมิชชั่น 5% 10% จากกำไรรายวันของผู้อ้างอิง ก็สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเว็บตัวนี้นะครับถอนได้จริงแน่นอนนะครับ ผมนะถอนได้จริงแน่นอน แล้วก็การขุด Dogecoin ตัวนี้ก็จะเป็น1เหรียญในไม่ช้า แล้วก็รับประกันกระแสเงินสด 5 ล้านเหรียญในเวลาที่กำหนดรับประกันการคืนเงินได้ตลอดเวลาโอเคนะครับ ก็จะเป็นน้องหมาแล้วก็คุณลุงตรงนี้นะครับ อยู่นะครับ ก็โอเคเลย อย่างแรกผมก็จะสอนการลงทะเบียนก่อนนะครับ การลงทะเบียนก็กดตรงที่ลงชื่อเข้าใช้กดลิงก์เข้ามานะ ตรงนี้ก็จะให้เราใส่ชื่อเต็มนะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน แล้วก็กำหนดรหัสผ่านอีกหนึ่งรอบ แล้วก็มันก็จะเป็นคำถามลับ แล้วก็เราก็ตอบคำถามลับด้วยนะในส่วนของตรงนี้ แล้วก็อีเมล แล้วก็อีเมลอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ให้อย่าลืมมาติ๊กตรงนี้ แล้วก็กด I am not a robot แล้วก็ลงทะเบียนไปเลย แค่นี้จบนะครับผมนะ หรือจะลงทะเบียนสมัคร แล้วก็บทช่วยสอนแบบนี้ก็มีนะครับผมนะ ส่วนของ ตรงนี้นะครับก็นั่นแหละนะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ดูคลิปนี้ก็สอนไปเลยนะครับผมนะ ก็อย่างแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับผมนะ เราจะไปสู่ประมาณ เอาสัก500 subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมหวังไม่เยอะนะครับผมนะ ก็ค่อยๆไปทีละขั้นนะ หรือ 200 subscribe ก่อนแล้วกันนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเข้าสู่ระบบกันเลยนะ ก็ใครที่ทำตามผมก็นะปะเข้าสู่ระบบกันเลย ไม่รออะไรแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมขุดได้อยู่ที่2 Dogecoin นะครับผมใน2ตรงนี้นะ ก็นั่นแหละนะครับ ถอนได้จริงแน่นอนผมบอกเลยนะครับผมนะ เพราะว่าถอนได้จริง นะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ถอนได้จริงนะครับ โอเคนะครับ เข้าสู่ระบบมาก็จะเจอกับหน้านี้ใช่ไหม ก็นั่นแหละนะครับ สมัครครั้งแรกรับไปเลยนะครับ 200 DH/S ฟรีนะครับตอน2ตรงนี้ก็ผมจะขุดได้รายวันอยู่ที่1 Dogecoin นะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกตอนพวกนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับมาขุดไม่ได้หรอกครับ มันจะเป็นให้เรามารับโบนัสเฉยๆถ้าแบบเราเชิญเพื่อนเยอะตรงนี้ก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อ โอนแร่นะครับ ก็สามารถซื้อได้นะ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับ ก็บอกไว้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นระยะเวลา 10 วันนะครับ ก็ฝาก 150 Dogecoin แล้วก็แบบมีตั้งแต่ 30 วัน 30 วัน โอ้โห เยอะเลยนะครับผมนะ อันนี้ก็ฝาก 150 Dogecoin กำไรรายวันอยู่ที่ 16 Dogecoin 16 Dogecoin เลยเหรอ โอ้โห อันนี้ก็ฝากประมาณ 700 Doge ก็จะได้รายวันอยู่ที่ 30 อันนี้ 5,000 Doge 15,000 7,000 15,000 เฮ้ยใช่ปะ 150,000 โอ้โห แล้วก็ 700,000 แล้วก็ 150,000 โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ก็คือยังไงเนี่ย โอ้โห ก็ใช้จ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถจ่ายด้วยแบบตอน Bitcoin BNB Litecoin Ethereum เงินสด Bitcash Dash แล้วก็ละลอกคลื่นแบบนี้ก็ได้นะ ก็น่าจะเป็น Zcash หรือเปล่าไม่นะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ก็นั่นแหละนะครับ ระยะสัญญาก็ประมาณนี้เลยนะครับหากซื้ออะไรต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการขุดของคุณนะครับ ก็ เราก็ขุดอยู่นะครับ ในส่วนของตรงนี้แต่เราไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าถ้าซื้อมันก็ต้องขึ้นให้แล้วไม่มีสัญญานะครับผมนะ แล้วก็ประวัติการขุดก็จะอยู่ตรงนี้เลย อะไรนะครับผมนะ แล้วก็สามารถนี่ค่าคอมมิชชั่นได้ก็คือเชิญลงไปในกลุ่มมาเยอะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระบบอ้างอิงนะครับ ก็คือการเชิญเพื่อนนั่นแหละนะครับผมนะ ก็สามารถเชิญเพื่อนลงไปในกลุ่มอะไรต่างๆ ได้นะครับ ใน Facebook นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขุดง่ายๆนะครับ ถอนได้จริงแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตการถอนให้ดูนะครับผมนะส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ ก็วันนี้ก็ 12 มีนานะครับ ก็ 12 มิถุนานะครับ ก็เว็บก็ยังไม่ปิดนะครับผมนะ ต้องรีบก่อนที่เว็บจะปิดนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะ ก็โอเคเลยนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค ก็นั่นแหละนะครับ ก็ส่วนของตรงนี้ก็ ตอนนี้เน็ตผม ไปแล้วนะครับผมนะ เน็ตผมไปแล้วนะครับ <laughs> ก็คือแบบล้วนละไปแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้นะ ก็คือไม่ได้แล้วเนี่ย ค้างแล้วเนี่ย ก็นั่นแหละนะครับผมนะ ก็ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลย ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็มาสมัครกันได้ครับ โอเค กลับมาละ ก็นี่นะครับผมนะ ก็หน้านี้เลย ก็สมัครครั้งแรกแล้วก็ได้รับอยู่ที่ประมาณ 200 ETH นะครับ S ต่อวินาทีฟรีครับนะ ก็ ในการขุดก็สามารถขุดได้ทั้งมือถือหรือโทรศัพท์ เอ้ย ก็มือถือก็คือโทรศัพท์นั่นแหละ หรือจะเป็นคอมก็ได้ก็ขุดไปเลยในส่วนของตรงนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็โอเคเลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับผมนะ ก็จะมาแนะนำอะไรดีๆ หลายๆอย่างนะครับในส่วนของตรงนี้ก็นั่นแหละนะครับผมนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับผมนะ ก็เราจะไปสู่ประมาณ 200 subscribe ด้วยกันนะครับนะ เราก็จะไปทีละขั้นทีละตอนนะครับผมนะ ก็ 200 300 400 500 600 700 800 900 แล้วก็1,000 subscribe แค่นี้ ก็พอใจแล้ว โอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็มีสามารถเข้าร่วมกลุ่มทาง Telegram ได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ลองเข้าร่วมได้นะ โอ้โห คนมีประมาณ 12,000 คนเลยนะ โอ้โห แต่เว็บยังไม่บินนะครับผมนะ ก็ลองมารีบๆมาขุดกันได้นะครับผมนะ ก็โอเคนะ ก็ โอเค อีกรอบละ ฝากกดติดตามด้วย กดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องหาเงินออนไลน์ฟรี แล้วเจอกัน สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็ง่วงแล้วนะครับผมนะ ก็จะไปนอนละ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ในส่วนของตรงนี้ก็ แล้วก็อย่าลืมนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย พูดซ้ำอีกนะครับ ในส่วนของตรงนี้ เป็นแรงของผมเนี่ย โอเคครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน บ๊ายบาย